เกิดอะไรขึ้นบ้างในเหตุการณ์การปะทะระหว่างไทยและกัมพูชา NEWS DIGEST วันนี้นะคะจะมาสรุปไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการปะทะมาจนถึงการที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็นำมาสู่การลดความสัมพันธ์ทางการทูตและการยกระดับมาตรการการตอบโต้ของฝั่งไทยในวันนี้ค่ะ เรามาดูตั้งแต่ไทม์ไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่เกิดเหตุปะทะรุนแรงนะคะระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาบริเวณช่องบกหรือว่าสามเหลี่ยมมรกตที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ถือว่าเป็นจุดชนวนของการปะทะในครั้งต่อๆมาด้วยจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดขณะลาดตระเวนบริเวณเนิน สี่แปดหนึ่ง ในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บ สาม นายแล้วก็ข้อเท้าขาด หนึ่ง นายค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุระเบิดที่ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้หน่วยความมั่นคงของไทยก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบวัตถุระเบิดอย่างละเอียดนะคะแล้วก็สรุปว่ากับระเบิดนี้ไม่ใช่ระเบิดที่อยู่ในคลังอาวุธของฝ่ายไทยรวมถึงไม่มีประวัติการใช้หรือการจัดเก็บโดยกองทัพไทยด้วยซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็ยังพบได้ว่ากับระเบิดดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะของการถูกวางใหม่ไม่ใช่กับระเบิดที่ตกค้างจากความขัดแย้งในอดีตหรือว่าเป็นกับระเบิดที่หลงเหลือจากช่วงสงครามเย็นบริเวณชายแดนค่ะโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยนะคะก็เชื่อว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ลักลอบวางกับระเบิดในพื้นที่ฝั่งไทยอย่างลับๆซึ่งถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงก็ถือว่าละเมิดอย่างร้ายแรงทั้งในมิติความมั่นคงอธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำดังกล่าวนี้นะคะก็ยังขัดต่อพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาออตตาวาหรือชื่อเต็มว่าอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตโอนและทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ทั้งไทยและกัมพูชาค่ะก็ได้มีการร่วมลงนามแล้วก็ให้สัตยาบันในอนุสัญญาฉบับนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งก็กำหนดให้รัฐภาคีต้องยุติการใช้และกำจัดกับระเบิดทั้งหมดในพื้นที่เสี่ยงรวมถึงห้ามผลิตหรือวางกับระเบิดใหม่โดยเด็ดขาดด้วย ซึ่งกรณีนี้นะคะก็ถูกมองว่าอาจจะเข้าข่ายการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาระหว่างประเทศแล้วก็เป็นเหตุผลที่ไทยค่ะต้องใช้กลไกทางการทูตแล้วก็รายงานไปยังประชาคมโลกในลำดับถัดมา แต่เหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดชนวนให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะหลังจากที่แม่ทัพภาคที่สองนะคะเปิดเผยว่ากำลังพลออกลาดตระเวนได้เหยียบกับระเบิดแล้วก็ขาขาดอีกหนึ่งนายค่ะซึ่งเกิดขึ้นบริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางฝั่งไทยเนี่ยก็ออกมาตรการตอบโต้นะคะด้วยการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับมายังประเทศไทยพร้อมกับสั่งให้ทูตกัมพูชาเนี่ยออกจากไทยแล้วก็ยื่นหนังสือประท้วงทางการทูตเพื่อประท้วงเหตุกับระเบิดที่ทำให้ทหารไทยต้องได้รับบาดเจ็บค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะสื่อของกัมพูชา Khmer News ค่ะก็รายงานว่ากองกำลังทหารกัมพูชาเนี่ยได้มีการเคลื่อนกำลังเข้าไปประจำการใกล้กับชายแดนไทยและกัมพูชาท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะก็ได้ออกแถลงการผ่าน Facebook โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นผู้เริ่มต้นโจมตีก่อนพร้อมกับประกาศว่ากองทัพกัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้และก็โต้กลับไป ทำให้เหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ เกิดเหตุปะทะรุนแรงด้วยอาวุธระหว่างไทยและก็กัมพูชาบริเวณใกล้วัดตาเมือนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็กล่าวโทษกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน
ของรายละเอียด
ซึ่งทางด้านของโฆษกศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ที่ เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะครับ
ก็ระบุว่าสถานการณ์เนี่ยได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆ
เรื่องแรกก็ขออนุญาต ชี้แจงนะครับว่าในที่ประชุมของทางสวตคก็ได้มีการพูดคุยถึงการอัปเดตสถานการณ์นะครับโดย
โดยเกิดเหตุปะทะในหกพื้นที่ด้วยกันค่ะ ได้แก่พื้นที่ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควายช่องบก
เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของการลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่
เขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียภูมะเขือ
ชายแดนช่องอ่านม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ช่องอานม้าแล้วก็ช่องจอมค่ะ ซึ่งสาเหตุของการปะทะในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ปราสาทตาเมือนทมในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นั้นนะคะทางกองทัพบกเนี่ยก็ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงสามสิบห้า นาทีที่หน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือนค่ะได้มีการรายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมาบินวนอยู่บริเวณหน้าปราสาทตาเมือนทมแม้ว่าจะไม่สามารถตรวจพบตัวอากาศยานได้ด้วยสายตาแต่ก็สามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจนค่ะ ต่อมาฝ่ายกัมพูชานะคะก็ได้นำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณหน้าแนวลวดหนามแล้วก็ยังพบกำลังพลของกัมพูชาจำนวนหกนายค่ะพร้อมอาวุธครบมือรวมทั้ง อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของไทยฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้ใช้การตะโกนเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแล้วก็การยกระดับสถานการณ์นะคะโดยฝ่ายไทยเนี่ยก็เฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อที่จะเตรียมรับมือสถานการณ์ แต่ก็ได้เกิดการเปิดฉากยิงของฝ่ายกัมพูชาเข้ามายังบริเวณตรงข้ามกับฐานฝั่งไทยค่ะ บริเวณที่ทหารฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเนี่ยก็คือบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออกห่างจากปราสาทตาเมือนทมไปประมาณสองร้อยเมตรซึ่งทหารฝ่ายไทยก็ได้ยิงตอบโต้กลับไป แต่ทางด้านของฝั่งกัมพูชาค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาพลโทหญิงมาลีโสเจตาก็ได้ออกแถลงการในเวลาต่อมานะคะโดยยืนยันว่าทางกองทัพไทยได้มีการเปิดการยิงโจมตีกองทัพกัมพูชาก่อนกองทัพกัมพูชาก็เพียงใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเองในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพดินแดนของตนเองเท่านั้น แต่เหตุการณ์เนี่ยก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกนะคะเมื่อฝ่ายกัมพูชาเลือกที่จะโจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมและก็มุ่งเป้าไปยังพลเรือนค่ะเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบนาทีทางกองทัพบกของไทยนะคะก็ได้มีการประณามการกระทำอันรุนแรงและไร้มนุษยธรรมของฝ่ายกัมพูชาที่มีการใช้อาวุธจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนสองนัดยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชนภายในศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็ส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตและบาดเจ็บซึ่งรายงานเบื้องต้นเนี่ยก็ขณะนี้เวลาที่กำลังถ่ายอยู่นี้นะคะก็มีรายงานประชาชนเสียชีวิตเก้ารายแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่าสิบสี่รายค่ะ ซึ่งทางด้านของโฆษกสบทก.ด้านความมั่นคงนะคะก็เปิดเผยว่าปัจจุบันนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้อาวุธหนักอย่างเช่นจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม.ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยรวมถึงการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยด้วยและนอกจากบ้านเรือนประชาชนที่มีการโจมตีก็ยังมีพื้นที่สาธารณะอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนและข่าวล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งได้รับทราบมาว่าทางฝั่งกัมพูชาได้มีการโจมตีทางด้านของโรงพยาบาลฝั่งไทยด้วยเช่นกันค่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมานี้ฝั่งไทยเรามีมาตรการตอบโต้อย่างไรบ้างมาดูทางฝั่งทหารก่อนนะคะเมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบแปดนาทีค่ะรองโฆษกกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองก็ระบุว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทยจำนวนหกลำได้มีการเริ่มยิงเป้าหมายทางทหารภาคพื้นดินนั่นก็คือกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่แปดและเก้าของกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับชายแดนของไทยนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารไทยเนี่ยก็ได้เข้าไปทำลายกระเช้าขึ้นภูมะเขือในจังหวัดศรีสะเกษของทหารกัมพูชาด้วยเช่นกัน ส่วนในแง่ของมาตรการการตอบโต้นะคะทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าทางไทยเนี่ยได้มีการยกระดับการตอบโต้กัมพูชาด้วยการปิดจุดด่านผ่านแดนสี่จุดตามจังหวัดชายแดนได้แก่ ช่องอานม้าช่องสงามช่องจอมช่องสายตะกูพร้อมกับปิดปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายโดยไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าโดยเด็ดขาดค่ะ
การละเมิดอธิปไตย
ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะก็ออกแถลงห้ามาตรการตอบโต้
อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากที่ฝ่ายไทยได้ยื่นหนังสือ
คือหนึ่ง ยืนยันว่าทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นของฝ่ายกัมพูชา
รัฐบาลขอแสดงความ
โดยจากการตรวจสอบพบว่าอาวุธที่ใช้นั้นไม่ใช่ของไทยแต่ว่าเป็นกับระเบิดที่เพิ่งถูกวางใหม่ไม่ใช่กับระเบิดตกค้าง
เกิดขึ้นหลายครั้ง ล่าสุด
สอง ประณามว่าการกระทำของกัมพูชานั้นเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรงซึ่งขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติและพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวาค่ะ
กัมพูชาได้เปิดฉากยิง ปราสาท
สาม ทางไทยได้มีการยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการโดยมีการส่งผ่านสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาในไทยและมีการประท้วงในสามประเด็นคือการละเมิดอธิปไตย
ได้มีการยิงจรวดเอ็มสองหนึ่งจำนวน ลงในพื้นที่ชุมชน ภายใน ขณะพื้นที่ชายแดน
ไม่ปฏิบัติตามอนุสัญญาแล้วก็เรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบ
เปิด เป็นเหตุให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ
สี่ค่ะ ไทยเนี่ยได้มีการรายงานต่อประชาคมโลกโดยแจ้งต่อประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา
นี้ เหตุการณ์โจมตี เป้าหมาย
ณ กรุงเจนีวานะคะ
ขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งไทยเนี่ยก็ย้ำว่าเราต้องการใช้กลไกทวิภาคีกับกัมพูชาเพื่อทำรงพันธกรณี
ที่โรงพยาบาล ที่ต่างๆเป็นเหตุ
และห้าค่ะไทยเรายืนยันจุดยืนในการแก้ปัญหาโดยสันติและภายใต้กฎหมายสากลโดยไทยพร้อมหารือกับกัมพูชาผ่านกลไกที่มีอยู่เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าพร้อมกันนี้นะคะในการแถลงข่าวเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาของทางกระทรวงการต่างประเทศก็ยังย้ำว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเรียกร้องให้ทางกัมพูชายุติการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงซ้ำๆซึ่งขัดต่อหลักการความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและก็บ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในประชาคมโลกเองด้วย
ชีวิต ทั้งเมื่อวานนี้ ในการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับ
และสุดท้ายค่ะรัฐบาลไทยเนี่ยก็เรียกร้องให้ทางกัมพูชานะคะแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยุติการโจมตีเป้าหมายทางทหารและพลเรือนรวมทั้งยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันทีโดยรัฐบาลไทยพร้อมยกระดับมาตรการป้องกันตนเองถ้าหากว่าทางกัมพูชาไม่ยุติโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยก็ยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามอัปเดตสถานการณ์แบบเรียลไทม์กับทาง The Standard ของเราได้เลยค่ะ